ขาวๆ อวบๆ ก็ต้องหน่อทือนี่แหละ หรือว่าหยวกทือนั่นแหละ เป็นอีกชื่อที่น้องเรียก บุบๆ น้อยๆ แล้วก็มาขวานเป็นชิ้นๆ ใส่เทะให้ซ่าเลยนะ มะสาวขาวมือนวลแล้วทีนี้ จะเอาไปจุ่มน้ำชุบก็ได้นะ
ไม่ว่ากันใช่ไหม วันนี้มะจะเอามาแกงกะทิค่ะ แกงใส่กุ้งจ้า พอใส่เครื่องใส่กะปิไปแล้วนะคะ ก็ใส่หัวทือไปเลย หรือว่าหน่อทือนั่นแหละ เหมือนที่น้องบอกเลย ใส่เทะให้ซ่านะคะ ปรุงรสเกลือน้ำตาล ความมันของกะทิอาจจะไปอยู่ในหน่อทือ หรอยมากๆ เลย ตามกับกุ้งนะคะ ใส่กุ้งไปเลยจ้า คนทุกอย่างให้สุกดีนะคะ เหลือบไปเห็นไข่เป็ดหน่วยหนึ่งนะคะ ก็ลองเอามาใส่แล จะทำเป็นยางมะตูมแบบนี้ นี่เลยนะจ๊ะ ตักข้าวสวยไว้รอเลยค่ะ ได้เวลาที่มะจะชิมแล้วนะคะ ไข่ยางมะตูมจ้า กินคู่กับแกงกะทิ หน่อทือเธอ นี่เห็นแล้วไหม พอข้างในมันแตกนะ มันเยิ้มสีสวยและมีความมัน มันของเทะไม่พอ มันของไข่ด้วยนะจ๊ะ แบบมันคูณสองไปเลย ต้องไปหาทำนะคะ อุปกรณ์ครัวมะไว้ในตะกร้าแล้วนะคะ